สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ YouTube เพจแล้วก็เว็บไซต์นะครับ วันนี้จันทร์ที่ สอง กันยายนนะครับ เราเปิดเดือนใหม่มาด้วยการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ของราคา gold spot ขณะที่ราคาทองคำไทยยังได้เงินบาทที่กลับมายืนเหนือ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์อุ้มเอาไว้นะครับ แต่ทิศทางในช่วงเดือนกันยายนราคาทองคำจะมีอนาคตสดใสมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ มาดูมุมมองของทางคุณวรุตแล้วก็ วาย แอล จี เลยกันว่า แนวโน้มราคาทองคำในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นยังไงนะครับ มีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษบ้าง โอกาสที่ทำ all time high ใหม่มีมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกับคุณวรุตเลยครับ สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
วาย แอล จี ประเมินการเคลื่อนไหวราคาทองคำเดือนกันยายนยังไงบ้างครับ
ครับภาพรวมทองคำในระดับรายเดือนนะครับ วาย แอล จี ยังมองว่าภาพโดยรวมเนี่ยยังยังคงเป็นบวกครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยแม้ว่าราคาทองคำจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าหากเราดูภาพทองคำในระดับรายเดือนก็พบว่าทองคำเนี่ยยังมีการยกในส่วนของโลแล้วก็ยกในระดับในส่วนของไฮก็คือระดับสูงสุดของตัวราคาทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับราคาทองคำในเดือนสิงหาคมยังมีการทำ
อืม
all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ด้วยภาพดังกล่าวเนี่ยก็มองว่ายังคงทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในเดือนกันยายนเนี่ยยังยังคงมีภาพที่ค่อนข้างสดใสครับ
อืม ครับ อือฮึ มองแนวต้านจะทะลุ All Time High ไหมครับ
มองว่าตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคานะครับ
ครับ
ว่าราคาเนี่ยจะมีการทำ all time เอ่อปัจจัยพื้นฐานจะสนับสนุนหรือ
อืม
support ทองคำมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยยัง support หรือยังสนับสนุนในส่วนของตัวทองคำอยู่นะครับก็มองว่ายังมีลุ้นที่ทองคำเนี่ยอาจจะมีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไฮไลท์สำคัญของทองคำในเดือนกันยาเนี่ยก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
อืม <coughs>
จับตาดูว่าเขาจะมีการลดดอกเบี้ยในระดับใดนะครับ
อืม
ถ้ามีการลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point ก็น่าจะทำให้ทองเนี่ยมีการทำ all time high หรือทำทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ได้ไม่ยากนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาในระดับ ยี่สิบห้า basis point ซึ่งเป็นระดับที่ตลาดมีการประเมินหรือมีการคาดการณ์เอาไว้แล้วนะครับ
อืม
แล้วไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรใหม่ๆก็อาจจะเห็นการตัวขึ้นของทองคำในรูปแบบของการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ได้ค่อนข้างยากครับ
อ๋อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันออกมา ศูนย์จุดห้า นี่มันจะไปได้ถึงแค่ไหนอะครับคุณวรุต
ครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่าทองอาจจะขึ้นไปแถวๆระดับเอ่อ สองพั พันห้าร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะขึ้นไปแถวๆระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นกรอบแนวต้านของ Channel ของทิศทาง sideway up ของตัวราคาทองคำก็ มีลุ้นอาจจะเห็นทองค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อได้ครับ
ถ้า in case แค่ ศูนย์จุดสองห้า ราคาจะสวิงยังไงครับ
ครับ น่าจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของทองคำนะครับ
อืม
ก็การอ่อนตัวหรือการพักฐานของทองเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็มอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
เป็นเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง เอ่อ การพักฐานของทองคำหลังจากทองเขามีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์หรือจบรอบเนี่ย เขาจะมีการพักฐานในระดับ
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ระดับ สองสี่ห้าศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอ่อนตัวหรือเป็นการพักฐานลงมาในในรอบของการจบ รอบการทำ all time high นะครับ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้ภาพหรือโมเมนตัมของทองคำ ในระดับที่เป็นการทำ เอ่อ เป็นลักษณะของการทรงตัวหรือการแกว่งอยู่ในกรอบทิศทาง
ครับ
sideway up เนี่ย เอ่อ ก็ยังคงเห็นภาพดังกล่าวอยู่ครับ
เอ่อ สมมุติว่าในวันที่ประกาศนะคุณวรุต วันที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประชุมเนี่ย ถ้าเกิดเขาบอกประกาศ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย มันจะดีดขึ้นไปก่อนไหมครับ หรือว่ามันจะลงพักฐานเลยครับ
เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีการดีดตัวขึ้นของราคาได้อะครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นการเปิดเผยตัวเลข
อืม
Core พี ซี อี ในฝั่งสหรัฐออกมานะครับ
อืม
พบว่าตลาดเริ่มลดกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ เบสิกพอยต์ ลง
อืม
แม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลง
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนมองครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวลงก็จริง แต่ว่าลงไม่มากเนี่ยแล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขอื่นๆนะครับ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีหรืออยู่ในอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
อืม
ก็ทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะไม่ได้เกิดรูปแบบของการ hard landing หรือการถดถอยแบบทรุดตัวลง
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนลด การคาดการณ์เกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point ในเดือนกันยายนลง จากก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ในระดับ
อืม
ห้าสิบ basis point เนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ในระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ลดลงมาเหลือระดับเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อื
แล้วนักลงทุนเนี่ยก็ไปเพิ่มน้ำหนักในส่วนของการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ
ม ๆ ๆ
ยี่สิบห้า basis point เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
จากการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราเลยเห็นการอ่อนตัวลงของทองคำในช่วงวันศุกร์ตอบรับตัวเลข Core พี ซี อี ในระดับดังกล่าวนะครับ แล้วก็ทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นี้เนี่ยก็มีการหรือเป็นการอ่อนตัวลงในระดับ
อืม
สิบ กว่าเหรียญด้วย
อืม
ตอบรับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจจีนที่มีสัญญาณหรือมีภาพของทิศทางที่ชะลอตัวลงโดยเฉพาะ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่มีการทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง สัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองครับว่าอาจจะเห็นภาพรวมของการซื้อทองคำจากทางฝั่งจีน
อืม
ที่อาจจะชะลอตัวหรือ drop ตัวลงภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่มีการทรุดตัวลงครับ
คือถ้าเกิดเราดูเราดูทางเทคนิคนะคุณพุทธสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามจะเลี้ยงตัวให้เหนือ สองพันห้าร้อย มีตลาดให้เหนือ สองพันห้าร้อย มาตลอดเลยทั้งสัปดาห์ถูกไหมฮะมันจะเป็นแนวโน้มอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมครับจนกว่าจะถึงอ่า เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าเดือนกันยายนจะเข้าสู่โหมดการพักฐานเหมือนตามสถิติที่ผ่านมา
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากำลังจับตาดูครับว่าการขึ้นรอบนี้ของตัวราคาทองคำเขาจะสิ้นสุดรอบขาขึ้นในช่วงสั้นแล้วหรือยังนะครับ
อือฮึ
พูดง่ายๆว่าการทำ all time high ใหม่เนี่ยมันจะจบรอบการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้วหรือยังนะครับ
ครับ
ซึ่งนักลงทุนเนี่ยวัดกันที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองไม่มี all time high ใหม่หรือไม่มีระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ก็มีความเสี่ยงที่จะเห็นทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ตอนนี้เนี่ยทองกำลังแกว่งตัวในทิศทาง sideway ในระยะสั้นนะครับเพื่อรอดูภาพดังกล่าวถ้าเกิดทองไม่ผ่าน
ครับ
สองห้าสามสอง ซึ่ง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองแกว่งทดสอบระดับดังกล่าวประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งนะครับ
ครับ
ก็ก็ยังไม่สามารถเบรกเอาท์และยังไม่สามารถผ่านได้แต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองเนี่ยก็ยังถือว่าลงมาไม่หลุดแนวรับในโซนระดับ
อืม
สองสี่แปดสี่
อืม
สองสี่แปดสี่ เนี่ยเคยเป็นไฮของเดือนกรกฎาคม
ครับ
แล้วก็เคยเป็น all time high หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงก่อนหน้าด้วยก็พูดง่ายๆว่าขึ้นมาชน
อืมอืม
สองสี่แปดสี่
อืม
พักฐาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญแล้วเขาก็ขึ้นต่อไปที่
อืม
สองห้าสามสอง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการวนกลับลงมาที่ระดับ สองสี่แปดสี่ เลยเป็นตัววัดครับว่าราคาเนี่ยเขาจะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ในในระดับสูงได้ไหมถ้ายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ในในระดับสูงได้
อืม
โอกาสที่ทองจะขึ้นไป สองห้าสามสอง หรือไปมีการทำ all time high ใหม่ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดหลุด
อืม
สองสี่แปดสี่ หรือยืนอยู่ในระดับดังกล่าวไม่ได้จริงๆนะครับ
อืม
ก็อาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของทองลงไป ส สองสี่หกห้า สองสี่ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเป้าหมายถัดไปของราคาทองครับ
เราจะเห็นภาพนี้อ่าก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี ไหมครับ หรือว่าต้องจบ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วถึงจะมาดูกันว่าภาพภาพที่เราคาดการณ์เนี่ยจะจะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภาพดังกล่าวจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานเป็นตัวกำหนดเลยเเราก็เลยอยากจะให้จับตาดูว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีปัจจัยพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
ที่จะส่งผลต่อกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เลยนะครับ จะมีการเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานของทางฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งเราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อไปแล้วไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยตอบรับในเชิงบวกเท่าไหร่
<chuckles> ครับ อืมๆๆ
ก็อาจจะต้องมาดูตัวเลขตลาดแรงงานเพิ่มเติมครับ ว่าตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยจะแย่หรือเปล่า
อืม
ถ้าแย่เนี่ยก็มีลุ้นที่จะเห็นภาพของการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเยอะๆในการประชุมเดือนนี้ได้นะครับ
อืม อือฮึ
ก็อาจจะมีกระแสการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point เพิ่มขึ้น แต่ถ้าตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐเกิดแย่จริงๆนะครับ เราก็มองว่าจะเห็นกระแสการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ยี่สิบห้า basis point
อืม
ราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะย่อหรืออาจจะปรับฐานลงไปหลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานในในวันศุกร์นี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะจับตาดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในคืนวันศุกร์ทุ่มสามสิบนาทีนะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนสิงหาคมในช่วงเวลาดังกล่าว
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยหลังจากตัวเลขตลาดแรงงานออกมานะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เฟดสองท่าน
อืม
ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจหรือการคาดการณ์แนวโน้มอัตราดอกเบี้ย ก็จะมีคุณจอห์นวิลเลียมครับ
ครับ
สุนทรพจน์ช่วงทุ่มสี่สิบห้า
อืม
แล้วก็สี่ทุ่มเนี่ยเป็นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับ ซึ่งคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ว่าการเฟด
อืม
ซึ่งมีอิทธิพลในการส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็ถือว่าเป็นสายแข็งหรือว่าสายเหี่ยวนะครับ
อืมสายเหี่ยวอืม
ถ้าเขามีการส่งสัญญาณในรูปแบบของการปรับลดดอกเบี้ยก็จริง แต่ว่าลดดอกเบี้ยไม่เยอะนะครับ ก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยเกิดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมา ถ้าตัวเลขตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐอยู่ในทิศทางแข็งแกร่งครับ
อืม อือฮึ มาทองไทยล่ะครับคุณวรุต จะเอายังไงกันดี
ครับ
<chuckles>
ทองไทยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการทรงทรงตัวหรือมีจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับบ้าง
อืม
หลังจากบาทต่อดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าต่อเนื่องนะครับ หลุดสามสิบสี่
ครับ
บาทต่อดอลลาร์ลงมา ก็เริ่มเห็นจังหวะของการ rebound กลับหรือการฟื้นตัวกลับในช่วงสั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าบาทที่มีการ rebound กลับหรือมีการฟื้นตัวกลับในช่วงสั้นตอนนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากหุ้นไทยเริ่มมีสัญญาณของการพักฐานหรือเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลง
ครับ
ส่วนหนึ่งเราถูก เอ็ม เอส ซี ไอ มีการลดน้ำหนักในการคำนวณดัชนีนะครับ
อือฮึ
ก็เลยเห็นภาพของกองทุนต่างๆขายหุ้น แล้วก็มีการลดการถือครองหุ้นไทยลงนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับฐานหรืออ่อนตัวลงในช่วงสั้น ประกอบกับช่วงนี้นะครับ จะมีการขึ้น
อืม
เอ่อ เอ็กซ์ ดี ประกาศจ่ายเงินปันผลในฝั่งของตลาดหุ้นครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาขึ้น เอ็กซ์ ดี หุ้นแล้วเขาประกาศจ่ายเงินปันผล นักลงทุนเนี่ยก็จะมีการขายหุ้นออกมา
อืม
เอ่อหลังจากรับเงินปันผลหรือหรือหลังจาก เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะครับ หุ้นที่มีการขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมา จึงเกิดการพักฐานหรือเกิดการอ่อนตัวลงในช่วงสั้น
อืม
ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้บาทเนี่ยเริ่มชะลอการแข็งค่าหรือเป็นลักษณะของการอ่อนค่าในช่วงสั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนก็มองว่าตลาดหุ้นเป็นการพักฐานหรือเป็นแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นนะครับ
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในอนาคตหลังจากที่มีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามานะครับเอ่อสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บาทเนี่ยอาจจะอ่อนค่าได้ไม่ไกลและภาพของบาทเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมไปแข็งค่าต่อในช่วงถัดต่อจากนี้ในเดือนกันยายนนะครับ
อืม
ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะประคับประคองทองไทยในช่วงสั้น แต่อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันทองไทยในระยะรายเดือนได้เหมือนกันครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าทองไทยทอง
อือฮึ
gold spot ในระดับรายเดือนจะมีภาพเป็นบวกก็ตามนะครับ แต่ว่าบาทที่ยังมีภาพของการแข็งค่า ก็อาจจะทำให้ทองในประเทศเนี่ยมีภาพของการขยับขึ้นได้ได้ไม่ไกลมากนัก
อือฮึ ครับ
ไม่เหมือนกับช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสัองที่บาทมีการอ่อนค่าลงมาครับ
คร บๆอือฮึ อือฮึ อย่างงี้จะให้กรอบยังไงดีครับของทองไทย
สำหรับทองไทยเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยเรามองว่าแนวต้าน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ
ครับ
ถ้า gold spot เหวี่ยงขึ้นไปแล้วไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายก่อน ก็คิดเป็นทองไทย สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ ถ้าไม่มี all time high ใหม่ สองสามห้าสอง หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ พยายามลดการถือครองทองคำลง เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง
ครับ
รอเข้าซื้อใหม่ ถ้าราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุด gold spot สองสี่แปดสี่ หรือ สี่หมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวไม่อยู่จริงๆ อาจจะต้องชะลอการเข้าซื้อไปที่รับถัดไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ สามหมื่นเก้า หกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
อืม
หลายคนก็ยังลุ้นนะครับว่าถ้าทองไทยไม่หลุดโซน
ครับ
สี่หมื่น บาท ก็อาจจะเป็นภาพของการแกว่งตัวทรงๆรักษาระดับเอาไว้ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิด gold spot เกิดการพักฐานรอบใหญ่จริงๆ หรือหลุด สองสี่แปดสี่ ลงมาจริงๆเนี่ยอาจจะได้เห็น สองสี่ห้าศูนย์ ก็อาจจะได้ไปซื้อทองที่ระดับ สามหมื่นเก้า
<laughs> ครับ
พัน กลางๆได้เหมือนกันครับ
โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องมารอดูแนวโน้มราคาทองคำเดือนกันยายนละครับ ว่าจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลายคนมองว่าในช่วงเดือนกันยายนเป็นเดือนปราบเซียนนะครับ แต่ว่าปีนี้เองอาจจะต่างจากปีที่ผ่านมานะครับคุณรู้บอกแล้วว่าในช่วงกลางเดือนกันยายนว่า สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ถ้าเฟดลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำรับรอง Go to the moon นะครับอาจได้เห็นทะลุ สองพันหกร้อย ดอลลาร์เป็นไปได้เลยนะครับแต่เฟดปรับลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูนะครับว่าราคาจะเลือกการพักตัวไประดับไหนนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็ price in ไว้หมดแล้วนะครับทองไทยช่วงนี้ระยะสั้นๆนะครับยังได้ผลบวกจากเงินบาทอ่อนค่าระยะสั้นนะครับแต่ว่าระยะยาวแล้วก็ยังคงเป็นอยู่ในทิศทางแข็งค่าอยู่ต้องมาดูว่าจะกดราคาทองคำไว้มากน้อยแค่ไหนต้องขอบคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ